เดี๋ยวรอนะครับอ่ารูปจมแบบนี้ครับ สุดดอกแบบนี้ ไม่รอดครับ เห็นนะครับ ไม่รอดครับเพื่อนๆ เต็มปากครับ เห็นไหมครับเต็มปากครับ เต็มปากครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นาๆน้องๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซปต์นะ ถ้าเหนือเมฆรู้ โลกต้องรู้นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมมีเทคนิคดีๆ ในการตกชิงหลิวมานำเสนอเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของชุดสายหน้านะฮะ ชุดสายหน้าในการตกชิงหลิวแบบไร้สารรั้งนะครับอ่าความจริงเนี่ยวิธีการตกไร้สารรั้งเนี่ยผมเคยทำไว้หลายๆคลิปแล้วนะฮะในช่องนะ แต่วันนี้นะฮะถือโอกาสดีนะฮะพอดีผมมีสินค้าตัวใหม่ของทางช่องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะงานทุ่นนะชุดสามดอกนะครับ เบอร์หนึ่งของผมเนี่ยจะเป็น ในลักษณะงานไร้สารอยู่แล้วนะครับ จากตัวก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะเก้าข้อสีนะตอนนี้ผมได้ทำเป็นข้อถี่นะสิบสามข้อสีนะครับ ความละเอียดในการอ่านอาการทุ่นเนี่ยจะชัดเจนกว่านะครับ แล้วก็ผมได้ทำเป็นแบบมีสองแบบนะเป็นลักษณะหางตันกับหางกลวงนะครับอ่าหางตันกับหางกลวงสิบสามข้อสีเหมือนกันนะครับ การอ่านข้อทุ่นเนี่ยจะละเอียดกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ลองเอามาเทสในการตกรั้งไร้สารดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการของตัวทุ่นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะผมจะต้องมาอธิบายกันก่อนนะครับว่าทำไมถึงต้องตกไร้สารรั้งนะครับ ก็อธิบายง่ายๆนะฮะในการตกปลาในแต่ละหมายเนี่ย ชุดสายหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตกในแต่ละหมายเนี่ยถ้าเราเลือกชุดสายหน้าที่ตรงกับหมายเนี่ยเราก็สามารถหาตัวปลาได้นะครับได้ดีกว่านะครับ อย่างเช่น บางบ่ออาจจะกินเป็นลักษณะไม้ตาย บางบ่ออาจจะเป็นกินดิบนะครับ ถ้าหมายเป็นหมายธรรมชาติน้ำลึกๆเนี่ยก็ตกเป็นลักษณะ ไม้ตายหนักอย่างเงี้ยคือการเลือกชุดสายหน้านะฮะให้ตรงกับหมายเนี่ยเราจะมีเปอร์เซ็นต์นะฮะในการหาตัวปลาได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้วิธีการขึ้นชุดสายหน้าหลายๆแบบเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับได้เปรียบนะเวลาเราไปตกปลาไม่ว่าจะเป็นบ่อเหมาหมายธรรมชาติบ่อแข่งอะไรพวกนี้ถ้าเรามีวิธีการขึ้นชุดสายหน้าหลากหลายเนี่ยแล้วก็เลือกชุดสายหน้าให้ตรงกับหมายเนี่ยเราจะได้เปรียบในการหาตัวปลานะครับก็ประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าการตกรั้งเนี่ยเป็นการวักปลาหรือเปล่า เป็นการ ตกแบบทำให้ปลามันระแวงทำให้ปลามันเจ็บหรือเปล่าเนี่ยส่วนตัวผมว่านะฮะ มันอยู่ที่เจตนา มันอยู่ที่เจตนามากกว่านะครับ ถ้าคุณจะวักปลาไม่ให้เข้าปากปลาเนี่ยวักท้องวักคางวักอะไร มันก็เป็นเจตนาของคุณนะครับ แต่ในเจตนาของผมเนี่ยผมจะอ่านอาการตัวทุ่นที่ชัดเจนนะครับให้กินเต็มปากนะครับ เพราะว่าการตกรั้งไร้สารเนี่ยผมใช้ในการแข่งขันด้วยนะครับ ย้ำนะครับว่าผมใช้ในการแข่งขันด้วยนะครับ ในการตกรั้งไร้สารนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันเนี่ยเขาให้เต็มปากอยู่แล้วนะครับ ถ้าติดคางติดคีบติดท้องเนี่ยเอาไปชั่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนาของผมเนี่ยคือ อ่านอาการตัวทุ่นให้ชัดเจน ไม่ว่าจะตกแบบไหนก็สามารถวักตัวปลาได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น balance แตะหรือไม้ตายนะครับ ถ้าเราวัดแล้วอ่านอาการตัวทุ่นไม่ชัดเจนนะครับ ไม่เข้าปากแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตกอย่างไร ให้เข้าปากเนี่ยมันอยู่ที่การอ่านอาการตัวทุ่นที่ชัดเจนนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการอ่านอาการตัวทุ่นนะฮะในการตกไร้สารรั้งนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่านอย่างไรให้เต็มปากนะครับ ก็ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้ก่อนเลยนะครับ ก็งานทุ่นนะฮะงานทุ่นของผมเนี่ยจะมีอยู่สามแบบนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะทุ่นชุดสามดอกนะครับ ทุ่นชุดสามดอกเบอร์หนึ่งก็เป็นงาน ไร้สารนะครับ เบอร์สองเบอร์สามก็เป็นงานที่สามารถตั้งตกได้ทุกชุดสายหน้าที่ผมเคยลงไว้ในช่องของผมนะครับ ก็จะมีทั้งแบบหางตันและแบบหางกลวงนะครับชุนทุ่นตัวใหม่ก็จะเป็นทุ่นในลักษณะบอลลูนวิ่งได้นะฮะในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะตัวนี้เหมาะสำหรับการตกระยะไกลนะครับกับหมายธรรมชาตินะครับ ผมใช้ตัวนี้นะ คลิปที่แล้วนะฮะที่ไปตามล่าไอ้รถถังนะก็ใช้เป็นทุ่นในลักษณะบอลลูนวิ่งนะครับแล้วก็จะมีทุ่นอีกตัวหนึ่งก็เป็นลักษณะงานลอยนะครับเป็นบอลลูนวิ่งตัวงานลอยนะครับก็งานทุ่นก็จะมีอยู่ สามแบบนะครับส่วนตัวเหยื่อนะครับตัวเหยื่อก็จะมีตัวนี้นะฮะไฮเกรดเหนือเมฆนะครับแล้วก็ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับตัวนี้ใช้ประสานกันนะครับ ในการแข่งขันหรือว่าบ่อเหมานะหรือหมายธรรมชาตินะผมจะใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีชิ้นเกี่ยวนะครับชิ้นเกี่ยวเนี่ยจะเป็นชิ้นเกี่ยวตัวใหม่นะวันนี้จะนำมา test ด้วยนะครับเป็นในลักษณะ กูเตนผสมหัวเชื้อนะครับเพราะว่า ตัวเก่าของผมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะใยกระพุนนะซึ่งบางบ่อเนี่ยเขาไม่ให้ใช้นะครับต่อไปนี้เนี่ย ชิ้นเกี่ยวของผมจะเป็นในลักษณะกูเตนนะครับกูเตนนะเป็นเหยื่อนวดนิ่มนะครับก็เป็นตัวใหม่จะใช้ในการ test วันนี้ด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำ YouTube นะช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จาก YouTube เนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ช่องของผมเนี่ยได้เดินทางไปต่อได้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้าและวิธีการตั้งตกนะครับในแบบไร้สารรั้งนะครับจะมีวิธีการตั้งตกง่ายๆนะครับเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันนะครับก็วันนี้ใช้เป็นคันระยะ สองจุดเจ็ด นะครับเพราะว่าจะซูมอาการตัวทุ่นได้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะในการตก ไร้สารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ระยะที่ผมตกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น สองจุดเจ็ด กับ สามจุดหก นะครับแค่นั้นนะถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยผมจะจะไม่ตกละก็จะมีอยู่สอง สอง สองระยะนะครับสอง สองจุดเจ็ด กับ สามจุดหก นะครับก็วิธีการขึ้นชุดสายหน้านะก็ สายจากปลายคันนะครับก็มาเจอ stop line ตัวบนสองตัวนะครับอ่า stop line ตัวบนสองตัวนะฮะที่เสียบทุ่นนะครับทุ่นวันนี้ผมจะใช้เป็นทุ่นไร้สารนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นลักษณะหางกลวงนะหางกลวงนะครับเพราะว่าเวลาซูมตัวทุ่นจะได้เห็นชัดเจนกว่าหางตันนะหางตันมันจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็ stop line ตัวล่างสองตัวนะครับ stop line ปิดสองตัวนะ เสร็จปุ๊บก็จะมาเจอลูกหมุนครับอ่าลูกหมุนเบอร์เล็กสุดนะ สาม เอส นะครับหนึ่งตัวนะครับ อ่าจะไม่มีตะกั่วนะครับการตกไร้สารนะครับไร้สารเนี่ยมาจากคำว่าไร้สารตะกั่วนะครับเพราะฉะนั้นชุดการตกปลาที่ไม่มีตะกั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นสะปิ๋วชิงหลิวหน้าดินหรือว่าสวายแข่งพวกนี้ถ้าไม่มีตะกั่วเรียกว่าชุดไร้สารนะครับอ่าผมเคยอธิบายไว้หลายๆคลิปแล้วฮะคำว่าไร้สารตะกั่วนะเพื่อนๆก็เข้าไปดู อี พี เก่าๆได้นะครับแล้วก็จะมาเจอชิ่งหน้านะฮะชิ่งหน้าใช้อยู่สิบห้าเซนนะครับตะขอใช้เบอร์หนึ่งนะครับนะชุดการตกก็ประมาณนี้นะครับการตกไร้สารนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งทุ่นกันนะครับวิธีการตั้งทุ่นนะจะมีสองขั้นตอนง่ายๆนะฮะสามารถตกจริงได้เลยนะครับวิธีการตั้งทุ่นนะฮะขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือการหาระดับน้ำจุดตกคร่าวๆนะครับย้ำนะฮะว่าหาคร่าวๆนะ อ่าเดี๋ยวใส่ยางลบเข้าไปฮะที่ตะขอนะก็หาคร่าวๆฮะก็คือหาให้ให้ประมาณให้ให้ทุ่นมันโผล่นะครับเพราะว่าทุ่นเราเนี่ยจะไม่ไม่ไม่ได้อยู่จุดเดิมนะจะมีขั้นตอนที่สองนะครับก็หาคร่าวๆไปครับ ว่าความลึกของบ่อเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับแต่อย่าเกินระยะคันนะครับถ้าเราใช้คันระยะ สองจุดเจ็ด อย่างเงี้ยแต่น้ำลึกสองเมตรครึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถตกเป็นล้างได้นะครับเพราะฉะนั้น น้ำเนี่ยน่าจะอยู่ไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับไม่เกินเมตรห้าสิบนะซึ่งบ่อนี้เนี่ยผมเคยมาตกแล้วนะครับน้ำมันลึกไม่เกินเมตรห้าสิบเนี่ย ก็อยู่ราวๆเมตรห้าสิบถึงเมตรแปดสิบแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะตกจุดไหนนะครับ อ่าตรงนี้ก็ นิดนึงนะครับ น้ำอย่าลึกเกินระยะคลันนะครับเพราะว่าเราจะตกรั้งนะถ้าน้ำมันลึกเกินสองเมตรอย่างเงี้ยให้ให้เพื่อนๆขยับไปเล่นสามจุดหกไปเลยนะ สามจุดหก นะระยะเปลี่ยนระยะไปนะครับ อ่า อ่าประมาณนี้นะถือว่าได้ละเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับไปครับ หาระดับน้ำคร่าวๆนะครับเพราะเราอยากรู้ว่าระดับน้ำความลึกของบ่อเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณเท่าไหร่นะ อ่าประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆเห็นตัวทุ่นไหมครับอ่าตัวทุ่นก็ประมาณนี้นะฮะ เราหาคร่าวๆนะคร่าวๆเฉยๆนะครับอ่าประมาณนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับจบลงไปนะก็คือการหาระดับน้ำจุดตกคร่าวๆนะครับพอเราได้ระดับน้ำจุดตกคร่าวๆแล้วเนี่ยต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองก็คือการลูด line stopper ขึ้นนะครับเพื่อทำการตกจริงนะครับก็เราจะลูด line stopper ขึ้นเนี่ยบวกจากระดับน้ำจริงนะฮะไปอีกสักหนึ่งเมตรนะครับอีกสักหนึ่งเมตรนะเพื่อทำให้ชุดสายหน้ามันเอียงนะครับเพื่อทำให้ชุดสายหน้ามันเอียงในลักษณะแบบนี้นะครับการทำให้ชุดสายหน้ามันเอียงเนี่ยข้อดีของมันก็คือการลดการระแวงในการกินของปลาได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าทุ่นของเราเป็นทุ่นลักษณะไร้สารด้วยเนี่ยเวลาปลามันเข้ามากินเนี่ยแตะนิดเดียวฮะทุ่นก็จมละอ่าทุ่นก็จมละทำให้เวลาปลามันกินเนี่ยมันจะ ลดการระแวงของปลานะครับก็การตกแบบนี้นะครับก็การตกแบบนี้นะฮะการตั้งเนี่ยน้ำต้องไม่ลึกเกินระยะคลันนะครับอย่างเช่นเราตก สองจุดเจ็ด เนี่ยน้ำก็จะอยู่สักราวๆเมตรถึงเมตรครึ่งนะครับแค่นี้ถือว่าตกได้นะแต่ถ้าน้ำเกินสองเมตรเนี่ยให้เราขยับ วิธีการตกไปตกที่ระยะคลัน สามจุดหก แทนนะครับก็ถ้ามันเกินสามเมตรเนี่ยตกไม่ได้แน่นอนนะฮะมันจะเป็นลังไม่ได้ละอ่าก็ประมาณนี้นะครับวิธีการตกลังนะครับก็ สองขั้นตอนง่ายๆสามารถตกจริงได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อแล้วเรามาดูอาการของตัวทุ่นกันนะครับว่า ควรวัดจังหวะไหนถึงจะเต็มปากวัดจังหวะไหนไม่เต็มปากนะครับก็ประมาณนี้โอเคนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันก่อนนะครับก็ใช้เป็นไฮเกรดเหนือเมฆนะครับ ก็ถุงหนึ่งของผมเนี่ยมันจะ ครึ่งกิโลนะครับถุงละครึ่งกิโลนะอัตราส่วนนะฮะในการผสมชิปนะก็คือเหยื่อครึ่งกิโลต่อชิปหนึ่งกำมือนะครับ ก็วันนี้ผสมสัก ครึ่งซองนะ ตกเล่นนะครับตกไม่เยอะก็ผสมไม่เยอะนะ ก็ผสมครึ่งซองก็ใส่หัวเชื้อชิปครึ่งกำมือนะครับอัตราส่วนนะ นี่ประมาณครึ่งกำมือครับ หัวเชื้อชิปนี่มีความหอมนะครับแล้วก็ความมันนะทำให้เหยื่อแตกตัวได้ค่อนข้างดีนะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับวันนี้จะทำตัวนี้ให้เป็นผงนะเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับอ่า ใส่น้ำเข้าไปเลยเขย่านะครับเพื่อนๆอย่านวดนะครับถ้านวดแล้วเหนียวนะ ตีเหยื่อครับ คนตีเหยื่อครับ ตีเหยื่อให้เป็นผง อ่าในลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยเป็นผงนิ่มๆนะครับสวยงามครับ ประมาณนี้พักตัวนี้ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาผสมตัว ชิ้นเกี่ยวนะครับชิ้นเกี่ยวตัวใหม่ของผมนะเป็นลักษณะหัวเชื้อผสมกลูเตนนะครับก็ทุกทีเนี่ยผสมกับใยกระพุนนะครับมีผลนะครับบางบ่อเนี่ยเขาไม่ให้ใช้นะครับตัวนี้ผมได้เปลี่ยนนะเปลี่ยนมาเป็นกลูเตนนะ ผสมสักครึ่งซองพอนะครับ ตัวนี้ผสมมันจะฟูตัวขึ้นมานะครับตัวกลูเตนนะจะฟูตัวขึ้นมานิดหนึ่งนะ ใส่น้ำเข้าไป น้ำเข้าไป ตัวนี้ใช้เป็นชิ้นเกี่ยวด้านในนะครับ ก็ตัวกูเตนเนี่ยจะ ทำให้ตัว เหยื่อเราเนี่ยมีความนิ่มและเหนียวจับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะครับอ่า ประมาณนี้ครับ นวดๆไปครับตัวนี้นวดนวดเลย เห็นไหมฮะตัวกูเตนนะจะทำให้เหยื่อของเราเริ่มเหนียวเริ่มเหนียวนะฮะเป็นลักษณะเป็นวุ้นนะครับอ่าเห็นไหมฮะ มันจะ จับตัวตะขอเนี่ยได้ดีกว่าที่เราทำเป็นนวดนิ่มเฉยๆนะครับถ้าเราใส่ตัวกูเตนเข้าไปนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อกันนะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อก็ง่ายๆครับเพื่อน นำตัวกูเตนนะบิดมาเป็นเล็กๆนะประมาณ ปลายนิ้วก้อยนะครับปลายนิ้วก้อยนะตัวนี้เป็นชิ้นเกี่ยวด้านในนะครับ อ่าประมาณนี้นะเสร็จปุ๊บก็นำตัวเหยื่อหลักของเรานะ มาจับจีบครับจับจีบแบบนี้เลยครับกำปุ๊บ ไม่ต้องแน่นมากอ่าประมาณแบบนี้ครับ การตกในลักษณะ ไร้สารรั้งเนี่ยเราจะโยนสุดสายนะครับโยนสุดสายไปเลยนะครับเพราะว่าเราบวกระดับน้ำไว้แล้วนะครับทุ่นเราไม่จมแน่นอนนะโยนสุดสายไปเลยครับเพื่อนๆ ปึ๊บอ่าแล้วก็วางคันครับ ก็ตัวเนี้ยสายของเราตัวเหยื่อของเราก็จะดึงสายลงไปนะครับถ้าเราโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆโยนปุ๊บมันก็จะค่อยๆเอียงแบบนี้อ่าตัวเหยื่อก็อยู่ตรงนี้ตัวทุ่นก็อยู่ตรงนี้ อ่าเนี่ยเห็นไหมถ้าตัวทุ่นมันไม่โผล่นะเพื่อนๆก็ยื่นคันเบ็ดไปหน้านิดนึงอ่าตัวทุ่นมันจะค่อยๆโผล่อ่า เดี๋ยวเรามาดูอาการของตัวทุ่นกันครับว่าควรวัดจังหวะไหนไม่ควรวัดจังหวะไหนนะครับ อันนี้เอ้าปลาเข้ากินเลยครับ อ่ามีอาการเลยนะครับ มีอาการเลยนะครับลงแป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยมีอาการแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับโอ้โห กินไวมากครับบ่อนี้ แป๊บเดียวครับยังยังไม่ทันได้อ่อยเลยนะครับเหยื่อแรกก็โดนเลยนะครับ เหยื่อแรกโดนเลยนะครับ เป็นลักษณะปลานิล เต็มปากครับเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอาการตัวทุ่นกันนะครับเห็นไหมครับ ปากบนครับ นี่ฮะ ปากบนครับ มันอยู่ที่วิธีการอ่านตัวทุ่นนะครับมันอยู่ที่เจตนาว่าคุณจะให้มันเต็มปากไหมหรือว่าคุณจะให้มันเกี่ยวท้องเกี่ยวคางเกี่ยวคีบนะครับมันอยู่ที่เจตนาครับ เกี่ยวเข้าไปก็โยนให้สุดสายครับโยนให้สุดสายนะ อ่าเสร็จปุ๊บก็วางคันนะครับตัวเหยื่อมันจะทำหน้าที่ของมันเองนะครับก็มันจะลงไปในพื้นนะในลักษณะสายจะเอียงๆนะครับ เดี๋ยวจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆรับชมนะ อ่าเห็นไหมครับตัวทุ่นก็จะโผล่แบบนี้ครับไม่ต้องตั้งก็ได้ครับตัวทุ่นนะให้มันโผล่เยอะๆก็ได้ครับเวลาการวัดจะได้ง่ายนะครับ การตกรั้งเนี่ยเราจะอ่านอาการที่วูบจมอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวทุ่นเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีแรงยกตัวนะครับอ่ะตอกๆแบบนี้เราจะไม่วัดนะถ้าวัดมันอาจจะไม่เข้าปากนะครับ การให้เข้าปากนะคือการให้มันวูบจมนะครับสุดดอกไปเลยนะครับอ่า แบบนี้ครับเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ นี่ฮะเต็มปากครับเพื่อนๆถ้าวูบจมในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ การตกรั้งนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นการวักปลาเพียงอย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่เจตนานะครับมันอยู่ที่เจตนานะเจตนาคุณจะวักเนี่ยถ้ามันขยับนิดนึงคุณก็วัดปลานะครับมันก็จะไม่เข้าปากอยู่แล้วนะครับตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ เข้าปากเต็มๆครับ นี่อ่านอาการตัวทุ่นนะครับให้จมสุดดอกครับรับรองครับเต็มปากครับเพื่อนๆเห็นไหม เต็มปากครับปลานิลนะอ่านะ โยนลงไปจุด ให้สุดสายเลยนะครับโยนเสร็จปุ๊บก็วางคันเบ็ดนะตัวเหยื่อเนี่ยจะทำหน้าที่เซตตัวทุ่นเองนะครับในลักษณะสายเอียงๆนะฮะ ก็อ่า ทุ่นก็ประมาณนี้ครับเราจะไม่ตั้งทุ่นนะปล่อยมันขึ้นนะฮะกี่ข้อสีก็ก็ก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็อาการตอกๆแบบนี้นะฮะผมจะยังไม่วัดนะครับถ้าวัดอาจจะไม่เข้าปากนะ ผมจะรอให้มันวูบจมนะครับเนื่องจากทุ่นไร้สารของผมเนี่ย แรงยกตัวจะไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นการจะให้เต็มปากต้องวูบจมนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ อ่า อาการยกเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าขยับแบบนี้ถ้าเพื่อนๆเจตนาจะไม่ให้เข้าปากปลาเนี่ยก็สามารถวัดได้เลยนะครับแต่อาจจะไม่เข้าปากปลานะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะมันอยู่ที่เจตนานะครับ ถ้าเราอยากให้มันเต็มปากเราก็ อ่านอาการตัวทุ่นให้จมสุดดอกแค่นั้นครับง่ายๆครับในการตก ไร้สารรั้งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะผมใช้ในในการแข่งขันครับเห็นไหมครับนี่ครับวูบจมแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ สายอ้อมหรือเปล่า ไม่น่าจะวักนะครับเดี๋ยวดูกันครับวักหรือเปล่านะครับดูมาเอียงๆนะอ๋อไม่ใช่ครับนี่ฮะเต็มปากครับ เต็มปากครับ อ่าเมื่อกี้มันไปติดตรงคีบนะครับทำให้ดูเหมือนเราไม่เข้าปากนะตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะเต็มปากครับ นี่ฮะเต็มปากครับ อ่าเนี่ยเต็มปากนะอ่า โยนให้สุดสายครับ อ่าเสร็จปุ๊บก็ตัวเหยื่อนะฮะก็จะทำหน้าที่ของมันเองนะครับโดยการดึงตัวทุ่นให้ตั้งขึ้นนะครับ ก็ตัวทุ่นก็ตั้งไว้กี่ข้อสีก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราตกในลักษณะงานรั้งไร้สารอยู่แล้วไร้สารรั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูงๆแบบนี้ก็ก็ได้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็ตัวทุ่นมีอาการตอกแล้วครับ การตก รั้ง ไร้สารรั้งนะครับถ้าอยากให้มันเต็มปากก็ต้องรอให้ทุ่นมันวูบจมแบบสุดๆนะฮะ อ่า ทุ่นตัวนี้มองเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ เป็นหางกวงนะตัวนี้หางกวงนะครับหางใหญ่หน่อย อ่า มันอยู่ที่เจตนานะครับถ้าเพื่อนๆจะวักปลาเนี่ยสามารถสับได้เลยนะครับแต่เจตนาของผมเนี่ยผมอยากให้มันเต็มปากนะครับการที่ปลากินเต็มปากเนี่ยมันเอาปลาขึ้นน้ำง่ายกว่านะครับถ้าไปวักโดนตัวโดนท้องเนี่ย โอกาสที่ปลาจะหลุดอ่ะค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เอาปลาขึ้นน้ำยากนะครับเป็นการกวนนักกีฬาด้านข้างด้วยนะครับวูบจมแบบนี้ครับไม่รอดครับ เต็มปากครับเพื่อนๆนี่ฮะ เต็มปากครับ โยนเหยื่อให้สุดสายปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็วางคันเบ็ดนะครับ วางคันเบ็ดปุ๊บเนี่ยตัวเหยื่อนะครับจะทำหน้าที่ของมันเองนะค่อยๆจมลงในลักษณะให้สายเอียงแบบนี้นะครับแล้วก็จะดึงตัวทุ่นให้มันตั้งขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับตัวทุ่นก็จะโผล่กี่ข้อสีก็ได้นะครับ ก็ว่าเราตกเป็นลักษณะตกลังอยู่แล้วอ่ะทุ่นมีอาการแล้วฮะ ค่อยๆตอกๆแบบนี้ผมจะยังไม่วัดนะครับถ้าวัดเนี่ยอาจจะไม่เข้าปากนะครับผมจะรอให้มันวูบจมดีกว่านะครับอ่ะแบบนี้ครับ อ่า มีตัวเล็กนะ ตัวเล็กครับเห็นไหมเต็มปาก ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปอาการตัวทุ่นกันนะครับก็วิธีการตกนะฮะก็คือโยนเหยื่อให้สุดสายนะครับก็พอโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยตัวเหยื่อจะทำหน้าที่ของมันเองนะครับค่อยๆจมลงจมลงนะฮะสายก็จะเริ่มเอียงนะครับก็จะดึงตัวทุ่นให้ตั้งขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยผมใช้ตัวเหยื่อนะเป็นตัวกำหนดตัวทุ่นเลยนะครับว่าจะให้ตัวทุ่นโผล่กี่ข้อสีนะครับก็วันนี้จะโผล่ขึ้นเยอะหน่อยนะประมาณสิบข้อสีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวทุ่นมันโผล่น้อยๆเนี่ยสักสามข้อสีเนี่ยเพื่อนๆดึงคันเบ็ดเข้าหาตัวนะครับเพื่อเป็นการตั้งทุ่นนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมใช้ตัวอาหารเป็นตัวกำหนดตัวทุ่นเลยนะครับว่าจะให้กี่ข้อสีนะครับอาการที่ผมจะวัดนะครับมีอาการเดียวนะในการตกไร้สารรั้งนะก็คือการ วูบจมให้สุดดอกหรือว่าวูบจมแบบยาวๆวูบจมแบบยาวๆนะครับวัดมีตัวชัวร์เต็มปากแน่นอนนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะมันอยู่ที่เจตนานะฮะถ้าเจตนาเพื่อนๆอยากจะวักปลาเนี่ยแค่ ทุ่นขยับนิดเดียวข้อเดียวแบบจึ๊กข้อเดียวแบบเนี้ย เพื่อนๆวัดได้เลยนะครับมันจะ เปอร์เซ็นต์การเข้าปากเนี่ยจะน้อยนะครับจะน้อยมากๆนะถ้าทุ่นขยับปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสับ ผมรับรองนะอาจจะไม่เข้าปากปลาแน่นอนนะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์ให้เข้าปากนะรอให้มันวูบจมสุดดอกนะครับอาการก็จะมีอาอาการเดียวนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะการตกรั้งไร้สารเนี่ย มันอยู่ที่เจตนาว่าเพื่อนๆอยากให้มันเข้าปากหรือว่า อยากให้มันกินแบบเต็มปากนะครับก็มันอยู่ที่เจตนานะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ ให้มันกินเต็มปากจะดีกว่านะครับเพราะว่าการกินเต็มปากเนี่ยสามารถเอาปลาขึ้นน้ำได้ ดีกว่านะครับได้ได้ดีกว่าและก็ปลาจะไม่ค่อยหลุดนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆตกแบบวักตัวปลาเนี่ยไม่ไม่เข้าปากเนี่ยโดนคางโดนท้องเนี่ยคือข้อหนึ่งครับมันจะหลุดง่ายนะครับหลุดโอกาสหลุดเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็อีก ข้อเสียหนึ่งก็คือ เวลาปลามันไปติดครีบติดหางติดท้องเนี่ยเอาปลาขึ้นยากนะครับเป็นการกวนนักกีฬาด้านข้างซ้ายขวานะครับเขาอาจจะเกิดความรำคาญได้นะครับเพราะฉะนั้นการอ่านตัวทุ่นเนี่ยเราเน้นที่วูบจม และเต็มปากจะดีกว่านะครับดีกว่าแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคในการตกไร้สารรั้งนะครับในแบบฉบับของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็ยังไงนะฮะทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้อีกรอบหนึ่งนะครับก็ตัวเหยื่อนะก็จะมีไฮเกรดเหนือเมฆนะครับแล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับแล้วก็จะมี ชิ้นเกี่ยวตัวใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะหัวเชื้อผสมกลูเตนนะครับก็ตัวเก่านะครับเป็นลักษณะใยกระพุนผสมหัวเชื้อนะ มีข้อเสียคือบางบ่อเนี่ยเขาไม่ให้ใช้นะครับส่วนกลูเตนนะครับสามารถใช้ได้ทุกบ่อนะครับเพราะว่าเป็นสารที่มาจากธรรมชาตินะครับไม่ก่อมลพิษให้กับปลานะครับก็ยังไงก็ฝากสินค้าตัวใหม่ของทางช่องไว้ด้วยนะครับกับ ชิ้นเกี่ยวนะครับเหนือเมฆนะก็งานทุ่นนะครับงานทุ่นก็จะมีอยู่สามลักษณะนะครับก็คือชุดสามดอกนะครับชุดสามดอกเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะเป็นหางกลวงกับหางตันนะครับตัวใหม่นะแล้วก็มีทุ่นบอลลูนวิ่งนะฮะสามารถตกระยะไกลมองเห็นเด่นชัดนะครับแล้วก็ลักษณะทุ่นลอยนะครับทุ่นลอยนะทุ่นลอยบอลลูนวิ่งนะอ่าตัวนี้เป็นงานทุ่นลอยนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าเนี่ยสามารถสั่งเข้ามาได้นะฮะทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับทาง inbox ข้อความนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับต้องฝากเพื่อนๆไว้อีกอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไหนที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาแล้วเป็นประโยชน์กับนักตกปลาเนี่ยผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ